ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ พระเจ้าทรงต้องการให้ท่านดำเนินชีวิตในชัยชนะ พระเยซูกำลังสร้างคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ซึ่งประตูแดนมรณาไม่สามารถเอาชนะได้เลย ในขณะที่ท่านได้ฟังการสอนพระวจนะของพระเจ้านี้ ท่านจะได้เรียนรู้ว่าจะดำเนินชีวิตในชัยชนะและเอาชนะโลกได้อย่างไร ให้เปิดใจของท่าน เชื่อและคาดหวังว่าพระเจ้าจะตรัสกับท่าน และเชื่อว่าชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านทางฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า
Teaching on the Christian armor.
เรากำลังสอนในเรื่องชุดเกราะของคริสเตียน
Thank God that God has developed a plan for us.
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงมีแผนให้กับ เรา
And we can stand strong.
และเราก็สามารถยืนหยัดได้อย่างเข้ม แข็ง
We can overcome
เราสามารถมีชัยชนะได้
when the enemy attacks us.
เวลาที่ศัตรูเข้ามาโจมตีเรา
The armor of God.
และชุดเกราะของคริสเตียนนั้นก็เป็นคำสอนที่เกี่ยวข้องกับยุทธภัณฑ์ของ พระเจ้า
Where God has made a way for us.
ที่พระเจ้านั้นได้ทรงจัดเตรียมหนทางไว้ให้กับเรา
God wants us to be ready.
และพระเจ้าทรงต้องการให้เราพร้อม นะครับ
The Bible reveals to us
และพระคัมภีร์นั้นก็ได้เปิดเผยให้เรา รู้
that we do have a spiritual enemy.
ว่าเรามีศัตรูในฝ่ายวิญญาณอยู่ ด้วย
And the spiritual enemy will attack us.
และศัตรูฝ่ายวิญญาณนั้นจะโจมตีเรา
And when the enemy does attack us,
แล้วเวลาที่ศัตรูเข้ามาโจมตีเรานะครับ
we have spiritual strength
เราก็จะมีกำลังในฝ่ายวิญญาณ
to overcome,
ที่จะเอาชนะได้
to stand strong
และที่เรานั้นจะยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง
every time.
ในทุกๆครั้งนะครับ
Amen.
เอเมน
And so as we look at the teaching of the armor of God,
ดังนั้นในขณะที่เราเข้าไปดูเรื่องยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า
we see that, uh, that the, the Bible says,
เราก็จะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้
Ephesians chapter six and verse ten,
ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบนะครับ
to be strong in the Lord and the power of His might.
ที่ได้บอกเอาไว้ว่าจงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
And the way that we are strong in the Lord and the power of His might is,
และ วิธีที่เรานั้นจะเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ก็ คือ
is by putting on the, on the armor of God.
การที่เรานั้นสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเอาไว้นะครับ
And as we read in Ephesians chapter six,
และอย่างที่เราได้อ่านกันแล้วนะครับในเอเฟซัสบทที่หก
we see that the armor of God is actually biblical principles.
เราก็จะเห็นว่าอันที่จริงแล้วยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าก็คือหลักการต่างๆที่อยู่ในพระคัมภีร์
Or biblical truths,
เป็นความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์
such as truth,
เช่นความจริงความชอบธรรม
righteousness, the gospel of peace,
ข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข
faith,
ความเชื่อ ความรอด
and righteousness.
และความชอบธรรม
So there's something about these six Bible principles
ดังนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับหลักการที่อยู่ในพระคัมภีร์ทั้งหกประการนี้
that if we know what the, what it is,
ที่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร บ้าง
if we believe and walk in those principles,
และเราเชื่อเราดำเนินตามหลักการเหล่านั้น
they will make us strong in the Lord and the power of His might.
ก็จะทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของ พระองค์ได้
And when the enemy attacks us,
แล้วเมื่อศัตรูเข้ามาโจมตีเรา
we will not be defeated.
เราจะไม่พ่ายแพ้นะ ครับ
We will stand strong,
แต่เราจะยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง
and we will overcome every time.
และเราก็จะเอาชนะได้ในทุกๆครั้ง
And so we've been studying in this series
ดังนั้นเรากำลังศึกษาในคำเทศนาชุดนี้
about these six different pieces of the armor of God.
เกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าทั้งหกชิ้นนะครับ
Today we're going to study about the shield of faith.
ในวันนี้เราจะมาศึกษากันเรื่องโล่แห่งความเชื่อ
Let's begin with a word of prayer.
ให้เราเริ่มจากการอธิษฐานนะครับ
Father, we look to you today.
พระบิดาเจ้าวันนี้เราจับจ้องไปที่พระองค์
We come before you humbly.
เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยความถ่อมใจ
And we look to you
และเราจับจ้องไปที่ พระองค์
to speak to our hearts,
ที่พระองค์จะทรงตรัสในหัวใจของ เรา
to open our eyes.
ที่จะเปิดตาของเรา ออก
We thank you that your anointing is upon us
เราขอบคุณพระเจ้าที่การเจิมของพระองค์นั้นอยู่เหนือเรา
to teach your word,
ที่เราจะสอนพระวจนะของ พระองค์
to learn your word.
ที่เราจะเรียนรู้พระวจนะของ พระองค์
And I thank you for your Holy Spirit.
และเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์
It helps me to say all that needs to be said,
ที่พระองค์ทรงช่วยลูกที่จะพูดทุกอย่างที่จำเป็นต้อง พูด
to say it the way it needs to be said,
และพูดในวิธีที่จำเป็นต้องถูกพูดออกไป
to accomplish your purpose for this meeting today.
เพื่อทำให้วัตถุประสงค์ของพระองค์ที่มีให้สำหรับการประชุมในรอบนี้สำเร็จลง
Father, we're, we're trusting in you today
พระบิดาเจ้าในวันนี้เราไว้วางใจในพระองค์
to speak through us.
ที่พระองค์นั้นจะทรงตรัสผ่านเรา
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระองค์พระเจ้า
that you receive all the glory and the honor and the praise.
ที่พระองค์นั้นจะทรงได้รับพระเกียรติสิริทั้งสิ้น
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Let's read in, the, in Ephesians chapter six
ให้เรามาอ่านกันในเอเฟซัสบทที่หกนะ ครับ
and verse sixteen.
ในข้อที่สิบหก
The scripture says, above all, taking the shield of faith with which you'll be able to quench all the fiery darts of the wicked one.
ในข้อสิบหกบอกว่า นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จงยึดโล่แห่งความเชื่อ ซึ่งพวกท่านใช้ดับลูกศรเพลิงทั้งปวงของมารร้ายได้
It says to take the shield of faith.
ตรงนี้บอกว่าจงยึดโล่แห่งความเชื่อ
And so faith is a shield.
ดังนั้นความเชื่อคือโล่นะ ครับ
And the title of the sermon today is Shielded by Faith.
และชื่อของคำเทศนาในตอนนี้ก็คือได้รับการปกป้องกำบังโดยความเชื่อ
And with the shield of faith,
และด้วยโล่แห่งความเชื่อนี้เอง
you can stop all the fiery darts of the wicked one.
คุณสามารถที่จะดับลูกศรเพลิงทั้งปวงของมารร้ายได้
All the fiery darts.
ลูกศรเพลิงทั้งปวงนะครับ
All.
ทั้งปวง
Everybody say all.
ให้ทุกคนพูดคำว่าทั้งปวง
Amen.
เอเมน
With the shield of faith,
ด้วยโล่แห่งความเชื่อนี่เอง
and every time the enemy attacks you,
ทุกครั้งนะครับที่ศัตรูเข้ามาโจมตี คุณ
you can stop that attack
คุณก็สามารถที่จะหยุดการโจมตีนั้นได้
and you can overcome.
และคุณก็สามารถที่จะมีชัยชนะได้
Amen.
เอ เมน
And so there's something about our faith
ดังนั้นก็มีบางอย่างเกี่ยวกับความเชื่อของเรา
that causes our faith to become a shield
ที่ทำให้ความเชื่อของเรากลายเป็นโล่ได้
that will protect us.
ที่จะปกป้องกำบังเราไว้
And so in the, in the sermon today,
ดังนั้นในคำเทศนาวัน นี้
we want to learn three truths about faith
เราจะมาเรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับความเชื่อสามประการด้วยกัน
that will cause your faith to become a shield
ที่จะทำให้ความเชื่อของคุณเป็นโล่ได้
and stop all the, all the attacks of the devil.
ซึ่งจะสามารถหยุดการโจมตีของมารร้าย ได้
The first truth about faith
ความจริงประการแรกเกี่ยวกับความเชื่อนะ ครับ
is that we must have faith in the name of Jesus.
ก็คือเราจำเป็นต้องมีความเชื่อในพระนามพระเยซู
If your faith is going to be a shield,
ถ้าหากว่าความเชื่อของคุณจะกลายมาเป็นโล่ได้
then you must have faith in the name of Jesus.
คุณก็จำเป็นต้องมีความเชื่อในพระนามพระเยซู
When we talk about faith,
เวลาที่เราพูดถึงความเชื่อนะ ครับ
we're talking about faith in Jesus Christ.
เรากำลังพูดถึงความเชื่อในองค์พระเยซู คริสต์
We're talking about faith in what Jesus has done for us.
เรากำลังพูดถึงความเชื่อในสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำเพื่อ เรา
And we're talking about faith in the name of Jesus.
และเรากำลังพูดถึงความเชื่อในพระนามพระเยซู
Faith in God.
ความเชื่อในพระเจ้า
Faith in His Word.
ความเชื่อในพระวจนะของพระองค์
And we, and faith, so we must have faith in the name of Jesus.
ดังนั้นแล้วเราจำเป็นต้องมีความเชื่อในพระนามพระ เยซู
We must believe in the power in the name of Jesus Christ.
เราจำเป็นต้องเชื่อในฤทธิเดชที่อยู่ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
The name of Jesus has great power and authority in this earth.
พระนามขององค์พระเยซูคริสต์นะครับมีฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่และมีสิทธิอำนาจในโลก นี้
In fact, the truth is this.
อันที่จริงแล้วนะครับความจริงคือ
The name of Jesus is the greatest power and authority in the earth today.
พระนามขององค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นสิทธิอำนาจที่สูงที่สุดในโลกนี้แล้วนะ ครับ
And so we must understand the truth about the power in the name of Jesus.
ดังนั้นแล้วเราจึงจำเป็นต้องเข้าใจความจริงเกี่ยวกับฤทธานุภาพที่อยู่ในพระนามพระเยซู
For many Christians,
เพราะว่าสำหรับคริสเตียนหลายคน
the phrase, in Jesus' name,
คำว่าพระนามพระเยซู
is just something they're supposed to say at the end of their prayer.
เป็นเพียงแค่ประโยคที่เขาควรที่จะพูดตอนจบท้ายคำอธิษฐานของเขา
But that is not true.
แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลยนะครับ
Yes, we pray in Jesus' name,
แน่นอนว่าเราอธิษฐานในพระนามพระเยซู
but there's a reason why we pray in the name of Jesus.
แต่ว่ามีเหตุผลด้วยนะครับว่าเพราะอะไรเราจึงจำเป็นต้องอธิษฐานในพระนามพระเยซู
When we speak the name of Jesus,
เวลาที่เราพูดพระนามพระเยซูออกไป
when we speak His name in faith,
เวลาที่เราพูดพระนามของพระองค์ด้วยความเชื่อ
the power and the authority of Jesus is released in this earth.
ฤทธิเดชที่อยู่ในพระนามพระเยซูและสิทธิอำนาจนั้นก็ถูกปลดปล่อยออกไปในโลกนี้ด้วย
Let's read in Philippians chapter two,
ให้เรามาอ่านในฟิลิปปีบทที่สองนะครับ
verses eight through ten.
ตั้งแต่ข้อที่แปดถึงข้อที่สิ
Verse eight, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross.
และเมื่อทรงปรากฏเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงและยอมเชื่อฟังแม้ต้องตายบนไม้กางเขน
Jesus came as a man,
พระเยซูทรงเสด็จมาในฐานะมนุษย์
and he humbled himself to God.
และพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงต่อพระเจ้า
He, he obeyed God,
พระองค์ทรงเชื่อฟังพระเจ้า
even to the point of dying on the cross.
แม้กระทั่งจนถึงความมรณาบนไม้กางเขน
Jesus, Jesus died on the cross for us.
พระเยซูคริสต์นั้นทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเรา
But when Jesus, when Jesus died on the cross,
แต่ตอนที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้ กางเขน
and through his death, burial, and resurrection,
และโดยผ่านทางการสิ้นพระชนม์การถูกฝังไว้และการเป็นขึ้นมาจากความตาย ของพระองค์
there was a reason why all that had to happen.
มีเหตุผลอยู่ด้วยนะครับว่าทำไมทั้งหมดนี้จึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น
It wasn't just for the forgiveness of sin.
ไม่ใช่เกิดขึ้นเพื่อที่จะอภัยความบาปเท่านั้น
It was for the purpose of defeating the devil.
แต่ว่าทั้งหมดเกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะทำให้มารพ่ายแพ้ไป ด้วย
Setting man free from the power of sin.
และปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระจากฤทธิ์อำนาจของความบาป
Setting man free from the power of Satan.
ปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระจากฤทธิ์อำนาจของมารซาตาน
In First John chapter three and verse eight it says,
ในหนึ่งยอห์นนะคะบทที่สามข้อที่แปดก็ได้กล่าวเอา ไว้
For this purpose the Son of God was manifested,
ว่าด้วยวัตถุประสงค์นี้บุตรของมนุษย์จึงได้สำแดง
that he might destroy the works or the power of the devil.
เพื่อที่บุตรของมนุษย์นั้นจะได้ทำลายกิจการของมารซาตาน
That word destroy
คำว่าทำลายนะครับ
means to loose.
มีความหมายว่าปลดปล่อยหรือแก้มัด
The word, the word destroy
คำว่าทำลายนี้
also means to render powerless.
มีความหมายว่าเป็นการทำให้สิ้นฤทธิ์นะครับ
Amen.
เอเมน
That's what Jesus was doing on the cross.
และนั่นก็คือสิ่งที่องค์พระเยซูองค์ขอโทษนะคะ นั่นคือสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงทำบนไม้กางเขน
That's what he did through his resurrection.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำโดยผ่านทางการฟื้นคืนพระชน
That's why Jesus was seated at the right hand of God in heaven.
และและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงทรงประทับนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าในสวรรคสถาน
In verse nine,
ในข้อเก้า
it says, Therefore God also highly exalted him and gave, and, and, give, and, and given him a name which is above every name.
ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นสู่ที่สูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์
Amen.
เอเมน
God gave him a name which is above every name.
พระเจ้าได้ทรงประทานเหนือนามทั้งปวงให้กับพระองค์
In verse ten,
ในข้อสิบ
that at the name of Jesus every knee should bow.
เพื่อทุกชีวิตใน
Verse ten.
เพื่อทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้แผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงนมัสการพระนามของพระเยซู
Amen.
เอ เมน
In verse, let's read verse nine again.
จะอ่านข้อเก้าอีกครั้งนะครับ
It says, Therefore God also has highly exalted him and given him a name which is above every name.
ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงเชิดชูพระองค์ขึ้นสู่ที่สูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์
That at the name of Jesus every knee should bow.
เพื่อที่ คุกเข่าทุกเข่าจะต้องคุกลงนมัสการพระนามของพระเยซู
It's at the name of Jesus.
คือที่พระนามพระเยซู
At the name of Jesus.
ที่พระนามพระ เยซู
At the name of Jesus.
ที่พระนามพระเยซู
Every knee shall bow.
ทุกเข่าต้องคุกลงกราบนะครับเอเมน
Amen. It says every, it says, it goes on to say in verse ten,
และในข้อสิบนะครับก็ยังได้พูดไว้ว่า
of those in heaven and, and of those on earth and of those under the earth.
เพื่อทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้แผ่นดินโลก
The name of Jesus carries power and authority in three realms.
พระนามขององค์พระเยซูคริสต์นะครับมีฤทธิ์อำนาจและมีสิทธิอำนาจในสามโลกนี้
Amen.
เอเมน
Every knee shall bow
ทุกเข่าต้องคุกลงนมัสการ
at the name of Jesus.
ที่พระนามพระเยซูเอเมน
Amen. And, uh, and, uh, in the, in the Thai language, Thai Bible,
และในภาษาไทยนะครับในพระคัมภีร์ภาษาไทย
it, uh, it, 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 it adds the phrase in worship.
มีคำว่านมัสการเพิ่มเข้าไปด้วย
But that is not in the Greek language.
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ภาษากรีกนะ ครับ
It just says every knee shall bow.
ภาษากรีกเพียงแค่บอกว่าทุกเข่าจะต้องคุกกราบลง
At the authority of the name of Jesus,
ที่สิทธิอำนาจของพระนามพระเยซู
the power in the name of Jesus,
และฤทธิเดชที่อยู่ในพระนามพระเยซู
every knee must bow.
ทุกเข่าต้องคุกลงกราบ
When you believe in the power of the name of Jesus,
เวลาที่คุณเชื่อในฤทธิเดชที่อยู่ในพระนามพระเยซู
when you speak that name in faith,
เวลาที่คุณกล่าวพระนามนั้นออกไปด้วยความเชื่อ
the demons must obey you.
วิญญาณชั่วจะต้องเชื่อฟังคุณ
Every knee must bow.
ทุกเข่าต้องคุกลงกราบเอเมน
Amen. Jesus is the name above every name.
เพราะว่าพระเยซูนั้นทรงเป็นพระนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวง
And, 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 and anything that is named
และทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชื่อนะครับ
is under the authority and the power of the name of Jesus.
ก็อยู่ภายใต้สิทธิอำนาจที่อยู่ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น
Amen.
เอเมน
There is power and authority in Jesus' name.
มีฤทธิเดชและมีสิทธิอำนาจอยู่ในพระนามพระเยซู
And the reason we speak that name
แล้วเหตุผลที่เราพูดพระนามพระเยซูออกไป
is to use the authority and the power in His name.
ก็คือเราพูดออกไปเพื่อที่จะใช้ฤทธิเดชและสิทธิอำนาจที่อยู่ในพระนามของพระเยซู
And when the enemy shoots that fiery dart at you,
แล้วพอศัตรูยิงลูกศรเพลิงเข้าใส่คุณนะครับ
it's time to begin to speak in the name of Jesus.
ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มพูดออกไปในพระนามพระ เยซู
And when you speak in the name of Jesus,
เวลาที่คุณพูดออกไปในพระนามพระเยซู
and you, and you, and you believe in His name,
แล้วคุณก็เชื่อในพระนามนั้น
you will be strong in the Lord and the power of His might.
คุณจะเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
When you speak in Jesus' name,
เมื่อคุณพูดออกไปในพระนามพระเยซู
in faith,
ด้วยความเชื่อ
demons will obey you.
วิญญาณชั่วจะต้องเชื่อฟังคุณ
Amen.
เอ เมน
In Luke chapter ten,
ในลูกาบทที่สิบนะครับ
let's read verse seventeen through nineteen.
ให้เรามาอ่านกันในข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า
In Luke chapter ten, verse seventeen, it says, Then the seventy returned with joy, saying, Lord, even the demons are subject to us in your name.
ในข้อที่ สิบเจ็ด นะครับบอกว่าสาวกทั้ง เจ็ดสิบ คนกลับมาด้วยความยินดีและทูลว่า พระองค์เจ้าข้าโดยพระนามพระองค์แม้แต่ผีก็สยบต่อพวกข้าพระองค์
The disciples realized this truth,
สาวกนั้นพวกเขาตระหนักรู้ถึงความจริง นี้
that there's power in the name of Jesus.
ว่ามีฤทธิเดชอยู่ในพระนามพระเยซู
There's so much power
มีฤทธิเดชอยู่อย่างมากมาย มหาศาล
that when they spoke Jesus' name,
จนเมื่อพวกเขาพูดพระนามพระเยซูออกไป
the demons obeyed them.
พวกวิญญาณชั่วก็ต้องสยบหรือว่าเชื่อฟังพวกเขา
It says they came back with joy.
ตรงนี้บอกว่าพวกเขากลับมาด้วยความยินดี เอเมน
Amen. And, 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 and the reason they had the joy
แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงมีความยินดี
is because of the power of the name of Jesus.
ก็เป็นเพราะฤทธิเดชที่อยู่ในพระนามพระเยซู
The devil couldn't stop them.
มารไม่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้เลย
Just like today,
ก็เหมือนกับในทุกวันนี้
Jesus is sending us out.
พระเยซูพระองค์กำลังส่งพวกเราทุกคนออกไป
In the, when you read the context of these verses,
และเวลาที่คุณอ่านบริบทของข้อพระคัมภีร์ตอนนี้
when Jesus sent out his disciples
ตอนที่พระเยซูส่งสาวกของพระองค์ออก ไป
to preach the good news of the kingdom,
เพื่อออกไปประกาศข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรของ พระเจ้า
he gave them power and authority over evil spirits.
พระองค์ได้ทรงประทานสิทธิอำนาจเหนือวิญญาณชั่วให้กับพวกเขาด้วย
Because when people go out to preach the gospel,
เพราะว่าเวลาที่ผู้คนออกไปประกาศข่าวประเสริฐ
when they go out to be the light,
เวลาที่พวกเขาออกไปเป็นความ สว่าง
when they go out to, to tell people about Jesus,
เวลาที่พวกเขาออกไปบอกเล่าผู้คนให้พวกเขารู้เกี่ยวกับพระ เยซู
the enemy will attack.
ศัตรูจะจะโจมตีนะ ครับ
The devil will try to stop us.
แล้วมารซาตานก็จะพยายามหยุดเรา ไว้
And so God has given us power in the name of Jesus.
ดังนั้น พระเจ้าจึงทรงประทานฤทธิเดชให้กับเราในพระนามพระเยซู
And the disciples knew that.
แล้วสาวกก็รู้เรื่องนี้ดี
And so as they went out,
ดังนั้นในขณะที่พวกเขาออกไป
they encountered evil spirits.
พวกเขาก็เจอกับวิญญาณชั่ว
But, but every time
แต่ว่าในทุกๆครั้งนะครับ
when they spoke in Jesus' name,
พอพวกเขาพูดออกไปในพระนามพระเยซู
those evil spirits obeyed them.
วิญญาณชั่วเหล่านั้นก็ต้องเชื่อฟังพวก เขา
And those evil spirits will obey you
แล้ววิญญาณชั่วเหล่านั้นก็จะต้องเชื่อฟังพวกคุณด้วยเช่นกัน
when you speak in Jesus' name in faith.
เวลาที่พวกคุณพูดพระนามพระเยซูออกไปด้วยความ เชื่อ
When they, when the enemy attacks you,
เวลาที่ศัตรูโจมตีคุณ
when the enemy tries to hinder you in the plan of God,
เวลาที่ศัตรูพยายามที่จะขัดขวางคุณในการทำตามแผนงานของพระเจ้า
you can speak in the name of Jesus.
คุณก็สามารถที่จะพูดออกไปในพระนามพระเยซูได้
Jesus said,
พระเยซูตรัสไว้ว่า
whatever you bind on earth will be bound in heaven.
สิ่งใดก็ตามที่ท่านกล่าวห้ามในโลกนี้จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์
Amen.
เอเมน
Not what Jesus forbid,
ไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูกล่าวห้ามนะครับ
but what you forbid.
แต่สิ่งที่คุณกล่าวห้ามต่างหากเอเม
Amen.
น
And so when, as you go out and serve God,
ดังนั้นในขณะที่คุณออกไป รับใช้พระเจ้า
As you go out and live the life that God has for you,
ในขณะที่คุณออกไปใช้ชีวิตในแบบที่พระเจ้าทรงมีไว้ให้กับคุณ
and the enemy attacks,
และพอศัตรูเข้ามาโจม ตี
the enemy tries to hinder you,
เวลาที่ศัตรูพยายามจะขัดขวางคุณไว้
God wants you to know
พระเจ้าต้องการให้คุณรู้เอาไว้เลย
that your faith is a shield
ว่าความเชื่อของคุณเป็นโล่ของคุณ
that will protect you from the attacks of the enemy,
เป็นโล่ที่จะปกป้องกำบังคุณไว้จากการโจมตีของมาร
that can stop every attack,
และจะหยุดยั้งทุกการโจมตีได้
put out every fiery dart of the wicked one.
และจะดับลูกศรเพลิงของมารร้ายทุกลูกได้
And so it's time. So, so you need to begin to use your faith.
ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องเริ่มใช้ความเชื่อของคุณกันได้แล้ว
Faith in what Jesus has done for you.
เป็นความเชื่อในสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำเพื่อคุณ
Jesus defeated the devil for you.
พระเยซูคริสต์ทรงปราบมารซาตานให้พ่ายแพ้เพื่อคุณนะ ครับ
He's given you His name.
และพระองค์ได้ทรงประทานพระนามของพระองค์ให้กับคุณแล้ว เอเม
Amen.
น
And in the name of Jesus,
และที่พระนามพระเยซู
every knee will bow.
ทุกเข่าจะต้องคุกลงกราบ
In the name of Jesus,
และที่พระนามพระเยซู
those demons will obey you.
วิญญาณชั่วเหล่านั้นจะเชื่อฟังคุณ
When the, when the disciples came back
เวลาพวกสาวกกลับมานะ ครับ
in, in Luke chapter ten,
ในลูกาบทที่สิบ
they came and reported to Jesus what had happened.
พวกเขาก็กลับมารายงานพระเยซูถึงสิ่งที่เกิด ขึ้น
They came back in joy.
พวกเขากลับมาพร้อมกับความยินดี
They didn't come back tired.
พวกเขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับความ เหนื่อย
They didn't come back feel beat up.
พวกเขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับซมซานกลับมาเลย
Oh, those evil spirits. Whew.
โอ้ยพวกวิญญาณชั่วพวกนั้นน่ะ
No.
ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
But you know, I've heard Christians talk that way.
แต่คุณรู้ไหมครับว่าผมเองเคยได้ยินคริสเตียนพูดแบบนี้ ด้วย
I've heard ministers speak that way.
ผมเคยได้ยินผู้รับใช้พูดแบบนี้ด้วยซ้ำ
When they go out and, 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 and do ministry,
เวลาที่พวกเขาออกไปทำงานรับใช้
talk about how, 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 how bad the, the evil spirits are.
พวกเขาก็กลับมาพูดว่าพวกวิญญาณชั่วมันร้ายกาจกันขนาดไหน
Oh, that was so tough.
โอ้ยมันยากมากเลย
Oh, I'm so tired.
ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
I remember one time
ผมก็ยังจำได้นะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
I heard somebody say
ผมได้ยินบางคนพูดว่า
that they went out and made, they went out and fought the devil,
พวกเขาออกไปต่อสู้กับมาร
tried to defeat the devil,
พยายามทำให้มารแพ้
and the, and the evil spirits attacked them
แล้ววิญญาณชั่วก็โจมตีเขา
and gave them headaches.
แล้วก็ทำให้เขาปวดหัว
And they had to go back to the church
แล้วเขาก็ต้องกลับไปที่คริสตจักร
to get delivered.
เพื่อไปรับการปลดปล่อย
Oh, my friends, that is so wrong.
พี่น้องครับเรื่องนี้นะครับมันผิดมหันต์
That is so wrong.
เป็นเรื่องที่ผิดมากๆเพราะว่าอย่างแรกเลย
First of all, this, this armor is not for us to go fight the devil and defeat him.
ยุทธภัณฑ์นี้ไม่ได้มีไว้ให้เราเที่ยวออกไปต่อสู้กับมารเพื่อทำให้มารแพ้
Jesus already defeated him.
เพราะพระเยซูได้ทรงปราบมารให้แพ้ไปแล้ว
Amen.
เอเมน
You, you, when we, when we read in Ephesians chapter six,
เวลาที่เราอ่านเอเฟซัสบทที่หกนะครับ
we have to interpret chapter six in the light of chapter one and chapter two.
เราจำเป็นต้องตีความหมายเอเฟซัสบทที่หกตามความสว่างที่อยู่ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งและบทที่สองด้วย
In, in, in Ephesians Chapter one,
และในเอเฟซัสบทที่หนึ่ง
it says that it's just talking about, Paul's praying about us getting a revelation of the power that God has for us.
เปาโลกำลังอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อเพื่อที่เราจะได้รับการเปิดเผยสำแดงในเรื่องฤทธานุภาพที่พระเจ้าทรงมีไว้ให้กับเรา
That's the same power in Ephesians six ten,
ซึ่งเป็นฤทธานุภาพเดียวกันกับที่อยู่ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบ
where we're strong in the Lord and the power of His might.
ที่บอกไว้ว่าเพื่อที่เรานั้นจะเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
Paul explained that power.
เปาโลอธิบายถึงฤทธิเดชนี้ว่า
That's the same power that raised Jesus from the dead.
เป็นฤทธิเดชอย่างเดียวกันที่ได้ชุบพระเยซูให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย
Amen.
เอเมน
And when Jesus was, was risen from the dead,
แล้วตอนที่พระเยซูทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย
that same power
ฤทธานุภาพอย่างเดียวกันนั้น
rose Jesus above all those evil spirits.
ก็ได้ทำให้พระเยซูคริสต์นั้นอยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาวิญญาณชั่วทั้งปวงด้วย
And the Bible says
และพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะครับ
that, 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 that God made Jesus to sit at His right hand in heavenly places,
ว่าพระเจ้าทรงให้พระเยซูนั้นนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน
far above all principality and power, might, dominion, and every name that is named.
อยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาศักดิเทพอิทธิเทพเทพผู้ครองอาณาจักรและเหนือทุกนามที่ได้เอ่ย ขึ้น
And have placed all things under His feet.
และพระองค์ได้ทรงปราบสิ่งสารพัดไว้ใต้พระบาทพระเยซู
That's the power of God at work.
และนั่นแหละครับก็คือฤทธิเดชของพระเจ้าที่กำลังทำงาน
Raised Jesus from the dead.
และชุบพระเยซูให้ฟื้นขึ้นจากความตาย
Raised Jesus above all the devil and his evil spirits.
และทำให้พระเยซูนั้นอยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาวิญญาณชั่วและมารซาตานทั้งปวง
Put them beneath his the feet of Jesus.
และปราบสิ่งเหล่านั้นไว้ให้อยู่ใต้เท้าพระเยซู
And, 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 and while the power of God was working and accomplishing all these things,
และในขณะที่ฤทธิเดชของพระเจ้านั้นกำลังทำงานและทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จลง
the devil could not, could not do anything about it.
มารก็ไม่สามารถจะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้เลยนะครับ
Amen.
เอเมน
The devil lost.
มารแพ้ราบคาบ
The, the devil was defeated.
แล้วมารก็ถูกปราบให้พ่ายแพ้ไป
Jesus rose victorious.
พระเยซูทรงฟื้นขึ้นมาอย่างมีชัยชนะ
He's seated at the right hand of God,
และพระองค์ก็ทรงประทับอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
far above all those evil spirits,
อยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาวิญญาณชั่วทั้งปวง
far above every name that is named.
อยู่สูงยิ่งเหนือทุกนามที่มีการเอ่ยนามขึ้น
Those evil spirits are beneath His feet.
วิญญาณชั่วเหล่านั้นนะครับอยู่ใต้พระบาทพระเยซู แล้ว
The evil spirits mentioned in Ephesians chapter six
ซึ่งเป็นวิญญาณชั่วที่ได้ถูกกล่าวถึงอยู่ในเอเฟซัสบทที่หก
are defeated.
ก็พ่ายแพ้ไปแล้ว
Jesus already won that battle
พระเยซูคริสต์ได้ทรงชนะในการสู้รบแล้วนะครับ
through His death, burial, and resurrection.
โดยผ่านทางการสิ้นพระชนม์การถูกฝังไว้และการฟื้นขึ้นมาจากความตายของพระองค์
And then in Ephesians chapter two,
แล้วจากนั้นในเอเฟซัสบทที่สอง
it says that God made us uh, to sit together with Christ in heavenly places.
ก็บอกว่าพระเจ้านั้นทรงให้เรานั่งอยู่ร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน ด้วย
That's what God did for you.
และนั่นแหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับพี่น้องทั้ง หลาย
Sit together with Christ
คือนั่งอยู่ร่วมกันกับองค์พระเยซู คริสต์
in heavenly places.
ในสวรรคสถาน
That means right now,
นั่นมีความหมายว่าในเวลานี้
you're physically you're sitting in that chair.
คือ ตัวร่างกายของพี่น้องก็กำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้น
But your spiritual position in the kingdom of God
แต่ว่าตำแหน่งในฝ่ายวิญญาณในอาณาจักรของพระเจ้า
is in Christ,
คือคุณกำลังนั่งอยู่ในพระคริสต์
seated at his, seated at God's right hand.
คุณกำลังนั่งอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
That means you too are seated far above all principality, power, might, dominion, and every name that is named.
นั่นแปลว่าคุณเองก็กำลังนั่งอยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาศักดิเทพอิทธิเทพเทพผู้ครองเทพอาณาจักรและเหนือนามทั้งปวงที่ได้เอ่ยขึ้นเช่นกัน
All those evil spirits in Ephesians six are beneath your feet.
และวิญญาณชั่วทั้งปวงที่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในเอเฟซัสบทที่หกก็อยู่ใต้เท้าคุณแล้ว
Jesus' victory is your victory.
ชัยชนะขององค์พระเยซูคริสต์เป็นชัยชนะของคุณ ด้วย
And then Jesus gave you his name.
แล้วจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็ได้ประทานพระนามของพระองค์ให้กับคุณอีก
And in his name
และในพระนามของพระองค์
is authority and power.
ก็มีทั้งฤทธิเดชและสิทธิอำนาจ
It's the name above every name.
เป็นพระนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวง
And when you speak that name,
และเมื่อคุณกล่าวพระนามพระเยซูออก ไป
the evil spirits will obey you.
วิญญาณชั่วก็จะเชื่อฟังคุณ
Amen.
เอเมน
We don't come back beat up.
เราไม่ได้กลับมาพร้อมกับสมสารกลับมานะครับ
We come back with joy.
แต่เรากลับมาพร้อมกับความชื่นชมยินดีเอเมน
Amen. The devil can't steal our joy.
มารไม่สามารถขโมยความชื่นชมยินดีของเราไปได้
The devil's still in this earth.
มารยังคงอยู่ในโลกก็จริง
He'll try to attack us.
มารจะพยายามโจมตีเรา แน่นอน
He'll shoot that fiery dart at us.
มารจะยิงลูกศรเพลิงเข้าใส่เรา
But when we know the truth,
แต่เมื่อเรารู้ความ จริง
when we believe the truth,
เมื่อเราเชื่อในความจริง
our faith becomes a shield.
ความเชื่อของเราจะกลายมาเป็นโล่กำบัง
Amen. And we believe
เอเมน แล้วเมื่อคุณเชื่อ
the evil spirit is defeated,
ว่าวิญญาณชั่วพ่ายแพ้ไป แล้ว
is beneath our feet,
และอยู่ใต้เท้าของ เรา
and in the name of Jesus,
และในพระนามพระเยซู
they must obey us.
วิญญาณชั่วต้องเชื่อฟังเรา
Amen.
เอเมน
Not go out and fight the devil.
ไม่ใช่เราออกไปเที่ยวต่อสู้กับมารนะครับ
Try to defeat the devil.
พยายามจะทำให้มารแ พ้
You know, the devil just laughs when Christian does that.
คือเวลาที่คริสเตียนออกไปทำแบบนั้นนะครับมารก็นั่งหัวเราะใหญ่เลย
Amen.
เอเมน
Why does the devil laugh?
ทำไมมารถึงหัวเราะใส่
Because the devil knows
เพราะว่ามารรู้
that Christian does not yet know I'm already defeated.
ว่าคริสเตียนคนนั้นยังไม่รู้ว่าฉันแพ้แล้ว
They're trying to defeat me.
และพยายามที่จะทำให้ฉันแพ้อีก
As long as the Christian thinks that way,
ตราบใดก็ตามที่คริสเตียนยังคงคิดแบบนั้น
they will not walk in power and authority.
คริสเตียนคนนั้นจะยังไม่ได้ดำเนินอยู่ในฤทธิเดชและสิทธิอำนาจ
They will not walk in victory.
จะยังไม่ได้ดำเนินในชัยชนะ
They will not win the spiritual battle.
พวกเขาจะไม่ได้มีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณ
So we must believe the truth.
ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเชื่อในความจริง
The purpose of the armor of God
จุดประสงค์ของยุทธภัณฑ์ของ พระเจ้า
is not to go out and fight fight the devil so that he can be defeated.
ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อที่เรานั้นจะออกไปต่อสู้กับมารซาตานเพื่อที่มารจะแพ้นะ ครับ
He's already defeated.
เพราะว่ามารแพ้อยู่แล้ว
But he's still in this earth.
แต่มันยังคงอยู่บนโลก
And he will attack.
แล้วมันก็จะโจมตี เรา
And when he does,
และเมื่อมารโจมตี เรา
because we believe the truth,
เนื่องจากพวกเราทั้งหลายเชื่อใน ความจริง
our faith becomes a shield,
ความเชื่อของเราจะกลายมาเป็นโล่กำบัง
causing us to be strong in the Lord and the power of His might.
ทำให้เราทั้งหลายนั้นเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของ พระองค์
When the enemy attacks us,
เวลาที่ศัตรูโจมตี เรา
we begin to speak the name of Jesus in faith.
ให้เราเริ่มพูดพระนามของพระเยซูออกไปด้วยความ เชื่อ
We begin to take authority in the name of Jesus.
ให้เรา ให้เราเริ่มใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซู
And say, I, uh, uh, Satan, I bind you in Jesus' name.
แล้วก็ให้พูดออกไปเลยว่าฉันกล่าวห้ามแกในพระนามพระเยซู
Satan, I forbid you in the name of Jesus.
มารซาตานฉันกล่าวห้ามแกในพระนามพระเยซู
เราเชื่อว่าท่านได้รับพระพรและได้รับการหนุนใจโดยพระวจนะของพระเจ้า ให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเป็นคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ไม่ใช่คริสตจักรที่อ่อนแอและพ่ายแพ้ ผ่านทางความเชื่อในพระราชกิจของพระเยซูที่สำเร็จลง ท่านสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกได้ ขอเชิญท่านมาร่วมกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในถ้อยคำแห่งชัยชนะ ท่านยังสามารถรับฟังและดาวน์โหลดคำเทศนาของศิษยาภิบาลคีธพร้อมทั้งโครงร่างและ PowerPoint ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรมาไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างบริบูรณ์ค่ะ